ลองเปิดเขาแดนกลางมา นุกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเสียบใต้คานเข้าไปฮะโอ้ ทำประตูได้แล้วฮะ นุกธนดลนะหลังจากไม่ได้เตะบอลมาหลายเดือนครับนุกธนดลนุกธนดลโดดแซนดึงมาแล้วก็ยิงอุ้ยแดนกลางเรียบร้อยโดนเสียบนุกธนดลได้บอลแล้วจังหวะนี้ยังไงกูต้องเกิดกูต้องเกิดอุ้ยนุกเขาไม่กดดันนุกได้บอลแล้วจ่ายง่ายๆจับยังไงต่อสนินุกยิงยิงยิงโอ้โห โอ้ยนุกยิงเข้าไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยเห็นบอลทางบ้านโอ้ยสองสองแล้วฮะตอนนี้ทีมนักร้องไล่มาแล้วครับ อ่า โอ้โห ผมก็ถึงเสียงหลงกันเลยทีเดียวทีมนักร้องออกนำครับโอ้ประวัติศาสตร์ครับโดนนำไป สองศูนย์ พลิกกลับมานำ สามสอง ครับโอ้โห เตะยิงออกหน้าต่างไปเบอร์สี่ทีมโปรดิวเซอร์กับทีมอะไรยืน โปรดิวเซอร์กับนักดนตรียืนไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปจับฉลากให้นะครับว่าใครจะอยู่สนาม A หรือ B ยังไงนุกลูกนี้นุกลังแล้วก็จิ้มเบาๆโอ้ควายโอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยโอ้โหลูกนี้คลาสสิกเหลือเกินครับเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่ FC ทางบ้านกล้องจับทันไหมครับไหมฮะเมื่อสักครู่ FC ทางบ้านกล้องจับทันไหมครับ โอ้โหดึงนิ่มๆเลยฮะแล้วก็ดีดเข้าไปครับโอ้นึกว่าซีดานซีดานครับลูกนี้ คลาสสิกเหลือเกินหนึ่งสองครับไล่มาแล้วครับ เตะกุตอยนุกธนดล ปาดง่ายๆโอ้ยเข้าไปแล้ว เป็นการแอสซิสต์ของนุกธนดลนะส่งให้เต้นกุตอครับ ยิงเข้าไปนำหนึ่งศูนย์ครับทีมนักร้องมาแล้วกำลังใจครับแมตช์ที่สองของพวกเขา โอ้
โอ้ยโอ้
นุกธนดลครับ ยิงไกลลูกนี้ไปไปถึงก็ออกไปเต้นกลางสนามเลยครับโอ้คมกริบ
ใครยิงเข้าครับ
นุกธนดลครับคุณปายครับ
สุดยอดมากครับ
อาชีพด้วยการกอดกันหนึ่งครั้งครับ นี่คือการอาชีพครับนี่ เป็นไงล่ะ อืม
หนึ่งประตูต่อ
<laughs>
ปล่อยเรา
หนึ่ง
บอย
ยิงเข่าปล่อยแล้วยิงเข่าเดี๋ยวนี้เอ
ครับผม เออ
อ เออบอกง่ายเว้ยบอกนี่
ต้องคมคู่ต้องคมคู่
บอกง่ายเว้ย
เขายามยามไม่ได้กินเขาอ่ะอ๋อ
อย่าเด้อแล้วว่าขันศิลปินชนะมือนี่แล้วอีปาดขาง้อยแข่งกินขาหนึ่ง ขาง้อยเจ้า
นักร้อง
ขาเพราะเดี๋ยวมันบาปปาดกินขาเดียวเพราะมันยางสามขา
ทีมนักร้องนะ ตามมาแล้วหนึ่งประตูต่อสองสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับใน
น้องจูเนียร์
live stream ของเราในวันนี้นะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าผมไปทำบุญมาแล้วผมไปอธิษฐานว่าขอให้ทีมของคุณชนะนะเนี่ย
ไม่ต้องพูด ทีมผมตกรอบเพราะคุณมาช้าเห็นไหมกำลังใจผมไม่มีเลย ถ้าคุณมาก่อนหน้านี้ คุณรู้หรือเปล่า ผมผมแข่งทั้งหมดห้าทีม ทีมแรกผมจะยิงไปสี่ศูนย์ทีมที่สอง สามศูนย์ทีมที่สาม ห้าศูนย์ทีมสี่ หกศูนย์ทีมที่ห้า เจ็ดแปดศูนย์ถ้าคุณมาทีนี้คุณไม่มากำลังใจผมไม่มี
เอ้าแล้วแล้วสรุปว่าคุณยิงเข้ากี่ลูก
ลูกสองลูกเลย
ผมอุตส่าห์ไปวัดตั้งแต่ตีห้าครึ่งวันนี้โอ้โหไปอวยพรไปอธิษฐานมาว่าขอให้คุณชนะเลยเนี่ย
ทำไมไม่ชวนหน่อย
ชวนแล้วเมื่อคืนชวนแล้ว เมื่อคืนที่อยู่หน้าออฟฟิศผมชวนคุณแล้วคุณว่าไง
อ๋อเมื่อคืนเราอยู่ด้วยกันเหรอหน้าออฟฟิศ
อ่าที่โปรดิวเซอร์ผมก็อยู่วันนั้น คุณบอกว่าคุณบอกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวไปเตะบอล
มึงอธิษฐานว่าชนะบอลหรือชนะใจ
ชนะบอลโอ้ ผมไม่ได้บอก
มาพากบอลเราวันนี้
ไม่รู้ไม่หมดหรือยังหมดแข่งหรือยังเนี่ย อ๋อ วันนี้ก็ขอบคุณอาชีพอันนั้นได้ได้ได้
นะครับ เช้า เช้าตรู่ของวันนี้นะครับเป็นวันดีวันวันพระใหญ่นะครับก็ต้องพ่อพ่อสมจิตแม่ต้นนะครับครอบครัวสีแววนะครับเห็นแล้วนะครับน้องลง นะครับ ขอบคุณน้องปายนะครับมากๆนะครับที่ไปทำบุญเช้านี้นะครับบอสสิงห์เผื่อเห็นเห็นแวบๆอ่ะเผื่อครอบครัวสีแววด้วยโอ้โหนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็สุดยอดมากเลยนะครับน้องปายก็ขอให้น้องปายนะครับมีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมที่จะสู้กับงานพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งอย่างนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับครอบครัวสีแววนะครับในในนามครอบครัวสีแววพ่อสมจิตก็ ขอให้ครอบครัวน้องปายนะครับตัวน้องปายเองนะครับแล้วก็ครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนครอบครัว FC ของลูกๆทุกคนนะครับครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนมีความสุขความร่มเย็นความร่ำรวยนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับบอสสิงห์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อสมจิตด้วยนะครับอนุโมทนาบุญโอ้ยไม่เป็นจังไหนเลย
ครับ
<laughs> เมื่อเช้าน้องน้องปายตื่นเช้ามากนะครับไปวัดตั้งแต่ตีห้านะครับไม่ออกของเขาไม่ออกไปค่ำวัดไปบุญ
ไม่
ส่วนผมกับนุกนะ ถ้าเช้าขนาดนี้คือไม่ทันอยู่แล้วนะ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งครับ
อันนี้ไม่ใช่แค่นุกนะผมด้วย ผมก็จะบอกทุกคนว่าถ้ากิจกรรมเช้าๆนะพี่ตื่นไม่ทันหรอกเป็นมันเป็นนิสัยส่วนตัวนะตื่นสาย
<laughs> อันนี้
โอเค นุกยังเก็บไม่หายเลยนุกบอก
ใครใครเป็นคนทำ
เสียแปงเสียแปง
อาชีเสียแปงมาห้าร้อย
เสียแป้งเป็นคนเตะเหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
เสียแป้ง
ไหนวะ
เสียแปงเตะ
ไม่น่ารัก
เก็บไว้ให้อยู่นะ
ผมตั้งแต่แรกๆเลยแล้วผมกิ้งแปดตลบเลยจริงๆ
ไม่อันนี้คือเขาตัดกำลังตั้งแต่เริ่มใช่ไหม
บอกพี่เขาเลยว่าให้
ใส่เนาะอาชีเสียแปง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครที่ บันทึกคลิปวิดีโอได้นะครับที่เสียแป้งเตะได้ก็ฝากลง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเสียแปงนะ
TikTok หน่อยนะครับแล้วก็แฮชแท็กใหญ่ๆว่าเสียแป้งโดนแน่ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว เอ้ยไม่ได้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  โอ้ เราก็ไปเตะถืออย่างนี้เหมือนกันประตู เอาลุกๆแล้วครับ พี่แก๊ปทำ
เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับเงินอัดฉีดนะครับที่ส่งมาอัดฉีดนักกีฬาในวันนี้ด้วยครับผมวันนี้ถึงจะมาช้าแต่ก็มาแล้วนะครับทุกคน ใส่เสื้อทีมมาเหมือนว่าทีมจะตกรอบแล้วโอ้โห
คุณมาช้า
ผมมาเร็วอย่างนี้เนี่ย
ถ้าคุณมาตั้งแต่รอบแรกผมมีกำลังใจผมเข้ารอบไปแล้วผมบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวผมจะขอดูหน่อย คุณอาจจะได้เตะอีกนัดหนึ่ง
ทำไมของใคร
เอานัดพิเศษ
พูดให้เขา
อันดับหนึ่งนะฮะทีมสาวพลอ่อนครับสิบสองคะแนนครับ ชนะสี่แพ้หนึ่งครับ ทีมบ้านหนองขามครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ วงเล็บพี่โก้ครับ อาฉีดไปบารู้วงเล็บพี่โก้งงเหมือนกัน อาฉีดนุกธนดลครับจากพี่โป้ครับพี่หมูน้อยครับ เก็บไว้ให้น้องแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆที่อาฉีดน้องๆมานะฮะมะขามมารับด้วยครับ เม็ดฝนด้วยครับไอเดียพี่นันครับ อาชีพน้องมะขามครับ โอมไก่ชนนะฮะมารับด้วยครับ เม็ดฝนด้วยครับ โอมไก่ชนนะฮะ อาชีพนะครับ นายดอกรักครับสามร้อยครับจากพี่เย็นตาโฟครับมารับด้วยครับ อาชีพน้องจูเนียร์ครับ จากพี่ปามี่ยุ้ยเกรซแก๊งสามสาวสี่เมนครับ มารับด้วยครับจูเนียร์ครับ วางไว้นี่ อ่าจูเนียร์ครับอาชีพน้องโจครับจากน้องตูนน้องเบนครับ น้องโจครับ อาชีพน้องโจครับจากพี่ เย็นตาโฟครับ อาชีพน้องนกครับจากน้องตูนของพี่โก้ครับ อาชีพพี่อิ๋วเบอร์ตองครับจากปลายดาวเอาอันเก่าตัวนี้ป่านรอดอสุดสวยของพี่ปลายอาชีพน้องนุกครับ แม่ นกป้าเออาชีพน้องปลายครับ แม่นกป้าเออาชีพน้องนุกครับ น้องยอดผาใช่ไหมฮะ ชื่อยอดผาใช่ไหมครับ เอาไปครับ อาชีพน้องตุ่มลายเซอร์ครับจากน้องคุณครับมารับด้วยครับคุณตุ่มครับ อาชีพน้องแซกหลานยายแหม่มครับจากคุณอีฟครับมารับด้วยครับ พี่ต่ายครับทีมแม่ย่าครับอาชีพน้องนุกธนดลครับห้าร้อยครับ แม่ตาลชัยภูมิครับอาชีพน้องนุกน้องปายคนละห้าร้อยครับ พี่จอยพี่จุ๋มพี่ปานะฮะอาชีพน้องนุกครับ หนึ่งพันครับ พี่สาวทางชัยภูมิอาชีพป๋าต้องครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้น้องแซคครับ นี่ครับ พี่จอยพี่จุ๋มพี่ปาอาชีพน้องปายหนึ่งพันบาทครับ อ่าแกปเปอร์เหรอฮะ หรืออะไรครับ พี่พี่คิมมี่อาชีพน้องแก๊ปห้าร้อยบาทครับโอ้มันเดินมามันได้อาชีพเลยเว้ย
มันมีอีกอันนึงนะ
อาชีพพี่ปายครับ
มันมีกุลกุลอะไรนะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้นะอาชีพน้องปายครับจากพี่ข้าวตูแก๊งภรรยา อะไรวะเนี่ยภรรยาทิพย์ของนุกปายครับ พี่ข้าวตูแก๊งภรรยาทิพย์ของนุกปายอาชีพน้องนุกครับคนละสามร้อยนะครับ ป๋าต้องมายังครับ แก๊ปเปอร์พีชจากน้องกุลครับ ป่าต้องครับ จากพี่สาวชัยภูมิครับ บอลของท่อนครับ น้องตุ่มลายเซอร์ครับผม อาชีพจากน้องกุลครับ ไม่มีฮะฮีหน่อยยังไม่มีครับ อาชีพน้องนุกธนดลนะจากน้องนัชชาอายุน้อยร้อยโพสครับห้าร้อยบาทครับ อาชีพแจ็คกี้ฮีหน่อยครับแปดร้อยครับจากอายระดาครับ อาชีพโจธวัชชัยครับจากน้องเมย์ครับ หนึ่งร้อยฮะอาชีพยอดผาครับจากพี่ปุ้ยรักทุกคนครับยอดผามารับด้วยครับ โจธวัชชัยใช่ไหมฮะ อาชีพแซกหลานยายแหม่มครับจากน้องหนิงโคราชครับ มารับด้วยครับอาชีพไปไปโอริโอจากปุ้ยรักทุกคนครับห้าร้อยครับ อาชีพแกปเปอร์พิกห้าร้อยครับจากพี่ปุ้ยรักทุกคนครับแกปเปอร์พิกครับ อาชีพเต้นกุลต่อห้าร้อยบาทจากจากพี่ปุ้ยรักทุกคนครับ อันนี้ของแซก เต้นกุลต่อครับ อิวมาแยกเงินน้องนุกกับน้องปายให้พี่หน่อยครับอิวครับ อ่าอาชีพปลาสายฟ้าอยู่ไหนฮะเดี๋ยวเอามาไว้กับพี่ก็ได้ อ่างั้นอันนี้เอาไปปลาสายฟ้าอีกครับอันนี้เป็นเงินของนุกปายครับ แยกให้หน่อย อันนี้เป็นของยอดผา อ่าคุณแจ็คกี้ที่นอยมารับเงินด้วยนะฮะไม่มาเอาผมเอานะครับแปดร้อยครับ อันนี้น้องนุกด้วย น้องนุกอ๋ออันนี้เป็นยอดรวมต้องต้องเอาแบงค์ร้อยมาแตกเพื่อจะแยกมันหกมันสี่คน คุณแจ็คกี้มาแล้วนะฮะฮีนอยครับรับแปดร้อยครับจาก คุณอายระดาครับขอบคุณครับ อาชีพน้องนุกครับจากพึ่งครับ อาชีพนุกครับจากเมบ้านอีหล่าของนุก อาชีพน้องนุกห้าร้อยจากแม่ติ๊ก เคียงข้างนุก อาชีพนุกห้าร้อยจากแม่เมปัตตานี อาชีพน้องนุกห้าร้อยจากสนามสาวตระกูลส่งสามสาวตระกูลส่ง
เยอรมนี อาชีพโจธวัชชัยยี่สิบบาทจากเกตนึกไม่ออกนึกถึงพี่ <laughs> เอารับเช็คไปก่อนนะน้อง อาชีพน้องปายหนึ่งร้อยบาทจากพี่โก้เองโกโกวาทีมหนีคนไข้อาชีพ พี่เล็กพันคมสองร้อยบาทจากพี่รักคนของเล็กเอออาชีพสองร้อยบาทน้องจูเนียร์จากพี่โบเมืองนนท์ เฟม ฮะ พี่ยุ้ยพี่เหมียวพี่วิแอดมินตำหนักนุกปาย มอบให้พ่อแม่แฝดคนละหนึ่งร้อยบาท อาชีพแกปเปอร์พีคจากน้องตูน สองบาท
เจ็ดลูกครับนักร้องเข้ารอบครับเป็นอันดับสี่ครับ โอ้โหเกือบตายครับได้ลูกบวกมาครับ เจ็ดลูกครับ นักดนตรีได้มาห้าครับ โอ้โห ยินดีกับทีมนักร้องครับ โอเคเอาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมก่อนนะฮะนักเตะยอดเยี่ยมนะเท่าที่ผมดูมา ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับน้องจูเนียร์ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนยิงลูกสุดท้ายที่ทำให้ทีมคว้าอันดับสามได้ครับ เชิญน้องจูเนียร์ครับ ก็ ลูกสุดท้ายเสมอกันตอนนั้นเท่าไหร่ฮะสกอร์
สามสามครับ ครับ
จูเนียร์เป็นคนยิงลูกที่สี่ฮะทำให้ทีมได้อันดับสามไปครองครับสกอร์เบียดกัน สามสาม ครับยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับจูเนียร์ครับรางวัลขวัญใจมหาชนเป็นใครไม่ได้ฮะเชิญน้องนุ๊กธนดลครับนะครับ อีกหนึ่งปีที่เขาได้ยืนอยู่ในตำแหน่งรางวัลนี้ที่มีคนเข้ามาชม live stream เยอะมากแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากนะฮะ ยินดีกับรางวัล นักเตะขวัญใจมหาชนครับเชิญน้องนุ๊กธนดลครับ ไปไหนล่ะ ไปกับไป เขาไปกันแล้วสองคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะน้องน่าจะไปเปลี่ยนรองเท้า ก็วันนี้นะฮะมี FC น้องนุกนะฮะซัดเยอะเลยน้องนุกกับน้องปายนะที่เข้ามาชมก็ถือว่าเขายังเป็นขวัญใจมหาชนในการ live stream ในการจัดแข่งขันครั้งนี้นะฮะยินดีกับน้องนุกครับอ่าเชิญปายด้วยครับ ขอบคุณนุกครับขอบคุณปายครับขอบคุณครับสุดยอดนะฮะยังเป็นขวัญใจมหาชนเหมือนเดิมฮะหวังว่าปีนี้และปีหน้าและปีต่อๆไปนุกกับปายก็ยังจะเป็นขวัญใจมหาชนแล้วก็ พี พี FC ทุกๆคนนะฮะวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะขอบคุณทีม ambulance แม่เจี๊ยบขอบคุณทีมกรรมการตัดสินขอบคุณทางสนามเมเจอร์ด้วยนะครับ